การเดินทางด้วยความเร็วประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอยู่เหนือพื้นดินโลก สี่ร้อย กิโลเมตร นักบินอวกาศจะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นและตก สิบหก ครั้งในทุกวัน ขณะล่องลอยอยู่ในกล่องพร้อมกับผู้คนจำนวนหนึ่ง ที่พวกเขาต้องพึ่งพาเพื่อความอยู่รอด ไม่ว่ามนุษย์ควรจะออกเดินทางไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่น นอกจากโลกหรือไม่ก็ตาม หนึ่งในข้อเสียที่น่าสนใจที่สุดคือร่างกายของเราไม่ชอบมัน มีไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ดีไปกว่านักบินอวกาศของนาซาที่ใช้เวลาเกือบหนึ่งปีในสถานีอวกาศนานาชาติ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก สกอตต์ เคลลี่ เช่นเดียวกับนักบินอวกาศคนอื่นๆ คุณเคลลี่ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครในการศึกษาผลกระทบของการเดินทางในอวกาศต่อร่างกายมนุษย์ เขาต่างจากนักบินอวกาศคนอื่น คุณเคลลี่มีฝาแฝดแท้ มาร์ค ซึ่งก็เป็นนักบินอวกาศเหมือนกัน สิ่งนี้ทำให้นักวิจัยมีโอกาสที่ไม่ธรรมดาในการเฝ้าติดตามฝาแฝดสองคน ขณะที่พวกเขาอาศัยอยู่ในสองสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันมาก หนึ่งคนบนโลก และอีกคน สี่ร้อย กิโลเมตรเหนือโลก เมื่อนักบินอวกาศไปยังอวกาศ และมาร์คน้องชายฝาแฝดที่อายุน้อยกว่าของเขาอยู่บนโลก ช่องว่างอายุระหว่างพวกเขาเพิ่มขึ้น เพราะเวลาของเขาในวงโคจร และทั้งหมดขึ้นอยู่กับทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์สิ่งที่บ่งบอกคือเวลาเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าสำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วกว่าเมื่อเทียบกับวัตถุที่อยู่นิ่ง มันยังเคลื่อนที่ช้าลงเมื่อคุณเข้าใกล้มวลความโน้มถ่วง เช่นโลก กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเราไม่ได้สัมผัสกับเวลาในอัตราที่เท่ากัน ยิ่งคุณเคลื่อนที่และเร่งเร็วขึ้นเท่าไหร่ เวลาก็ยิ่งช้าลงเท่านั้น และเนื่องจากคุณเคลลี่พุ่งขึ้นและลงจากอวกาศ และโคจรรอบโลกด้วยความเร็วประมาณ สองหมื่นแปดพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาร์คน้องชายของเขาจึงได้ใช้เวลามากขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า วินาที ฝาแฝดเกิดห่างกัน หก วินาทีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และตอนนี้ช่องว่างนั้นคือ หกจุดศูนย์ศูนย์ห้า วินาที การแปรปรวนของเวลานี้เรียกว่าการยืดออกของเวลา และฝาแฝดเคลลี่ก็มีคุณสมบัติตรงตามทั้งสองแง่มุมของหลักการนี้ นั่นคือความเร็วของการเคลื่อนที่ของพวกเขา และความใกล้กับวัตถุขนาดใหญ่ของพวกเขา ซึ่งก็คือโลก มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งและความเร็วของเรา เวลาอาจดูเหมือนเคลื่อนที่เร็วขึ้นหรือช้าลงสำหรับเรา เมื่อเทียบกับเวลาอื่นในส่วนอื่นของกาลอวกาศ และสำหรับนักบินอวกาศบนสถานีอวกาศนานาชาติ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะแก่ช้าลงกว่าคนบนโลกเพียงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้ชีวิตอยู่ในห้องใต้ดิน เพียงเพื่อให้อายุยืนกว่าพวกเราที่เหลืออยู่บนพื้นผิวได้ ผลกระทบจะไม่เด่นชัดขนาดนั้นในสเกลขนาดเล็ก ถ้าคุณอยู่ในห้องใต้ดินตลอดชีวิตของคุณ คุณจะแก่ช้ากว่าคนอื่นที่อยู่บนพื้นดินแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น แต่คุณอาจปวดหัวจี๊ดเลย ถ้าคิดถึงเรื่องนี้นาฬิกาที่ใส่ไว้ที่ข้อเท้าก็จะเดินช้ากว่านาฬิกาที่ใส่ไว้ที่ข้อมือของคุณ ในทางเทคนิคแล้ว หัวของคุณจะแก่เร็วกว่าเท้า เวลาผ่านไปเร็วกว่าสำหรับคนที่อยู่บนภูเขา มากกว่าคนที่อาศัยอยู่ที่ระดับน้ำทะเล ตัวอย่างคลาสสิกของเรื่องนี้คือสถานการณ์ของฝาแฝด แฝดคนหนึ่งพุ่งออกไปในยานอวกาศที่เดินทางด้วยความเร็วเกือบเท่าแสง และอีกคนอยู่บนโลกเมื่อแฝดคนที่เดินทางไปอวกาศกลับมายังโลก เธอแก่ขึ้นแค่ สองถึงสาม ปีเท่านั้น แต่เธอต้องตกใจเมื่อพบว่าฝาแฝดของเธอที่อยู่บนโลกแก่ขึ้นกว่า สิบ ปี แน่นอนว่าไม่มีใครทำการทดลองนั้นในชีวิตจริง แต่มีหลักฐานว่าเป็นไปได้จริง เมื่อนักวิทยาศาสตร์ปล่อยนาฬิกาปรมาณูขึ้นสู่วงโคจรและส่งกลับมา ในขณะที่ยังคงเก็บนาฬิกาที่เหมือนกันไว้บนโลก นาฬิกาที่กลับมาเดินตามหลังนาฬิกาที่อยู่บนโลกเล็กน้อย เวลาก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้น เพราะการยืดออกของเวลาเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ วิธีที่เหมาะที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือการคิดถึงนักบินอวกาศที่อาศัยอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ พวกเขาลอยอยู่เหนือโลก สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกนั้นอ่อนกว่าที่พื้นผิว นั่นหมายความว่าเวลาควรเร็วขึ้นสำหรับพวกเขาเมื่อเทียบกับผู้คนอยู่บนพื้นดิน แต่สถานีอวกาศก็หมุนรอบโลกด้วยความเร็วเกือบ แปด กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งหมายความว่าเวลาควรช้าลงสำหรับนักบินอวกาศเมื่อเทียบกับผู้คนบนพื้นผิว แต่ความจริงก็คือมาร์ค น้องชายที่แก่กว่า สองถึงสาม มิลลิวินาที ก็อาจจะมีชีวิตที่ดีกว่าในระยะยาว ถ้าคุณเคลลี่ใช้เวลาในอวกาศนานขึ้น เพราะมันทำให้ร่างกายของเขาเสื่อมเร็วขึ้น ทีมวิทยาศาสตร์ สิบ ทีม ในการศึกษาฝาแฝดของนาซาได้ตรวจสอบฝาแฝดนักบินอวกาศทั้งก่อน ระหว่าง และหลังนักบินอวกาศอยู่ในอวกาศ สามร้อยสี่สิบ วัน ทีมวิจัยได้ศึกษาการทำงานของร่างกายของฝาแฝดแต่ละคน พวกเขาทำการทดสอบความจำ และยังตรวจสอบยีนผู้ชายด้วย เพื่อหาความแตกต่างที่อาจเกิดจากการเดินทางในอวกาศ พวกเขายืนยันว่าการเดินทางในอวกาศที่ยาวนานนั้น สร้างความเครียดให้กับร่างกายมนุษย์ในหลาย ๆ ด้าน การใช้ชีวิตในอวกาศเปลี่ยนยีน และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานหนักเกินไป มันอาจทำให้สมองและความจำเสื่อม การเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ที่นักบินอวกาศประสบในอวกาศ จะกลับมาเหมือนเดิมเมื่อพวกเขากลับมายังโลก แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด นักวิจัยทดสอบเขาอีกครั้ง หลังจากกลับมาโลกได้ หก เดือน ยีนประมาณ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เปลี่ยนแปลงกิจกรรมในอวกาศกลับมาเป็นปกติแล้ว ส่วนที่เหลือยังอยู่ในโหมดอวกาศ ตัวอย่างเช่น ระบบภูมิคุ้มกันของเขายังคงตื่นตัวอยู่เสมอ ยีนซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ก็ยังคงทำงานมากเกินไป และโครโมโซมบางส่วนของเขายังคงยุ่งเหยิงอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถทางสมองของนักบินอวกาศลดลง จากตอนก่อนบิน เขาทำงานช้ากว่าและแม่นยำน้อยกว่า ในการทดสอบความจำระยะสั้นและตรรกะ ไม่ชัดเจนว่าผลลัพธ์เหล่านี้มาจากการเดินทางในอวกาศหรือไม่ ส่วนใหญ่เป็นเพราะการสังเกตนี้มาจากคนแค่คนเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเวลาเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กัน คิดอย่างนี้ ถ้านาฬิกาอยู่กับที่ และคุณกำลังเดินทางด้วยความเร็วสูงมาก คุณบังเอิญผ่านนาฬิกานี้และเหลือบดู คุณจะเห็นว่านาฬิกาเดินช้า หรืออาจจะนิ่งสนิทไปเลย เนื่องจากความเร็วของลานนาฬิกานั้นช้ากว่าความเร็วของคุณ สิ่งที่คุณเห็นคือเวลาในอดีต แต่คุณข้ามวินาทีนั้นไปแล้ว และกำลังอยู่ในอนาคต ในระหว่างการทดลองเดินทางด้วยความเร็วสูงนี้ คุณไม่ได้แก่ขึ้นเลย เพราะกระบวนการทั้งหมดในร่างกายของคุณทำงานด้วยความเร็วเท่ากันกับคุณ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของคุณก็จะเริ่มเสื่อมโทรม ซึ่งในที่สุดจะนำไปสู่สภาวะที่มันหยุดทำงาน ปรากฏการณ์ความชรานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมนุษย์เกิดจากโครงสร้างโปรตีนในเซลล์ที่เรียกว่าเทโลเมียร์ โครงสร้างเหล่านี้ปกป้องเซลล์ของเราจากการเสื่อมสภาพ แต่ในทุกการเกิดใหม่ของเซลล์ เทโลเมียร์เหล่านี้เริ่มสูญเสียความแข็งแรง ซึ่งเรียกว่าความยาวของเทโลเมียร์ ถ้าความยาวของเทโลเมียร์สั้นลงถึงระดับหนึ่ง เซลล์ก็จะเสี่ยงต่อโรคต่างๆ เราพูดได้ว่าเทโลเมียร์เป็นตัวจับเวลาตามธรรมชาติในร่างกายของเรา ซึ่งจะกำหนดว่าเราจะหมดอายุเมื่อไหร่ ความยาวของเทโลเมียร์อาจได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอก เช่นความเครียด ซึ่งทำให้ตัวจับเวลาเร็วขึ้น การทดลองศึกษาคู่แฝดโดยนาซาได้รวมการบันทึกการเปลี่ยนแปลงความยาวของเทโลเมียร์ของฝาแฝดทั้งสองเอาไว้ ความยาวของเทโลเมียร์ของฝาแฝดที่อยู่ในอวกาศเพิ่มขึ้น ในขณะที่เขาอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ ก่อนเริ่มภารกิจ ฝาแฝดทั้งสองมีความยาวของเทโลเมียร์เกือบเท่ากัน หมายความว่าถ้าเรามองข้ามปัญหา เช่นความเครียดทางจิตใจ ฝาแฝดทั้งสองก็ควรมีอายุพอๆกัน แต่ในขณะที่แฝดที่อยู่ในอวกาศโคจรรอบโลก เขามีความยาวของเทโลเมียร์มากขึ้นเกือบ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฝาแฝดที่อยู่ในอวกาศอายุน้อยกว่าแฝดที่อยู่บนโลกทางชีววิทยาไม่กี่ปี เพราะความยาวของเทโลเมียร์ของฝาแฝดที่อยู่ในอวกาศกลับมาเป็นปกติเมื่อเขากลับมายังโลก หลังจากกลับมาใช้เวลาเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัน เพื่อให้ความยาวของเทโลเมียร์กลับมาเท่าเดิม ตัวอย่างเลือดจากสถานีอวกาศนานาชาติถูกส่งกลับมายังโลกเพื่อศึกษา ซึ่งหมายความว่าเลือดไม่ได้เดินทางด้วยความเร็วของสถานีอวกาศนานาชาติอีกต่อไป นอกจากนี้ความขัดแย้งระหว่างกาลอวกาศยังระบุด้วยว่าแฝดที่อยู่ในอวกาศควรจะแก่น้อยกว่าเมื่อกลับมา แต่ความยาวของเทโลเมียร์ของเขาก็กลับคืนสู่สภาพเดิมเหมือนก่อนปฏิบัติภารกิจ แฝดในอวกาศจึงอายุเท่ากันกับแฝดที่อยู่บนโลกของเขาอีกครั้ง สภาพไร้แรงโน้มถ่วงเป็นสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงในการแก่ตัว แรงโน้มถ่วงมีบทบาทอย่างมากในระบบร่างกายส่วนใหญ่ของเรา ลองดูกล้ามเนื้อเป็นตัวอย่าง กล้ามเนื้อของผู้สูงอายุมักจะหดตัวและลดลงตามอายุและเคลื่อนไหวได้น้อยลง กล้ามเนื้อของนักบินอวกาศมีปฏิกิริยาในลักษณะเดียวกัน เพราะพวกเขาแทบไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อเลย นั่นเป็นเหตุผลที่นักบินอวกาศอยู่ในอวกาศเป็นเวลานาน ต้องใช้เครื่องออกกำลังกายพิเศษเพื่อช่วยลดผลกระทบนี้ กระบวนการที่คล้ายกันเกิดขึ้นในกระดูกด้วย หลังจากช่วงอายุหนึ่ง ผู้คนบนโลกเริ่มสูญเสียมวลกระดูกของพวกเขา โดยปกติในอัตราประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ในอวกาศคนเหล่านั้นสูญเสียมวลกระดูกในอัตราเร่งอย่างมาก มากถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เนื่องจากร่างกายของนักบินอวกาศไม่จำเป็นต้องรองรับน้ำหนัก กระดูกจึงเริ่มลดการผลิตวัสดุกระดูกใหม่ และเพิ่มปริมาณการดูดซึมกระดูกเก่า โชคดีที่ระบบโครงกระดูกของพวกเขามักจะกลับมาเป็นปกติ เมื่อพวกเขาได้ใช้เวลาบนดาวเคราะห์สีฟ้าของเราไประยะหนึ่งแล้ว ถ้าแฝดที่อยู่บนอวกาศได้รับการปกป้องจากอันตรายทั้งหมดของอวกาศ เช่นการแผ่รังสี ในขณะที่โคจรรอบโลกในสถานีอวกาศนานาชาติ เขาจะมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าฝาแฝดที่อยู่บนโลกของเขา แม้ว่าพวกเขาจะเปลืองเวลาน้อยลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า วินาที แต่นักบินอวกาศก็ยังคงพบอาการบางอย่างของกระบวนการชราภาพอยู่ดี เพราะงั้นครั้งต่อไปที่คุณอยากให้วันหยุดสุดสัปดาห์ยาวนานขึ้น อยู่ให้ในระดับพื้นดิน และเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันจะไม่รู้สึกเหมือนวันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณนานขึ้นอีก แต่ในทางเทคนิคคุณอาจได้เสี้ยววินาทีเพิ่มมากขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องไปอวกาศเพื่อทดลองเล็กๆนี้